บ้านนี้ มีเด็กอยู่สินะ ฉันก็เลยต้องเอาเค้กนี้น่ะ เอามาล่อเด็กๆยังไงล่ะ แต่ถ้าใครกินเข้าไปแล้ว จะทำให้ตายภายในทันทีเลย <laughs>
หึ
ว้า
ว้าว
ว ให้พวกหนูเหรอคะคุณน้า
เอาไปกินเลยลูกน้าไม่คิดเงินสักบาทเลย
ฉันเอาทีวีแมน ส่วนเธอเอาคาเมล่าแมน
กินเลย กินเลย
<laughs> สนุกจังเลยเนาะ ใช่ใช่สนุกมากเลย คุณแม่สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยลูกการ์ตูนอะไรเนี่ย
ไอเอ็ดค่ะคุณแม่
<laughs> บ้านนี้ มีเด็กอยู่สินะ ฉันก็เลยต้องเอา เค้กสกิบิดี้ เค้ก Camera Man เค้กสปิเกอร์แมนมา เค้กนี้น่ะ เอามาล่อเด็กๆยังไงล่ะ แต่ถ้าใครกินเข้าไปแล้ว จะทำให้ ตายภายในทันทีเลย <laughs>
หึ เสียงอ่อนนะลูก ไปดูซิว่าใครมา แต่ว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้านะ
ได้ค่ะคุณแม่ เสียงอะไรอ่ะใบหยก นั่นใครอ่ะ อะไรเหรอคะคุณน้า
เปิดประตูให้น้าหน่อยน้ามีเค้กมาให้อ่ะ
ว้า
ว้าว
ว
นี่ลูก เค้ก Camera Man ไงลูก เอาไหมน้าให้
ให้พวกหนูเหรอคะคุณน้า ก็ได้ค่ะคุณน้าปิ่นมุก
เฮ้ย
แม่บอกว่าห้ามเอาของจากคนแปลกหน้านะ ไม่เป็นไรหรอก คุณน้าเขาดูใจดีจะตาย
เอาไปกินเลยลูกน้าไม่คิดเงินสักบาทเลย
ได้ค่ะคุณน้า เห็นไหมคุณน้าเขาใจดีจะตาย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว กินตรงนี้เลยดีกว่า ทำไมไม่ไปเอาให้แม่ดูก่อนล่ะ เผื่อมันไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่ปลอดภัยได้ไง ดูตุ๊กตาพวกนี้สิ น่ารักน่ากินจะตาย มางั้นมากินคนละชิ้นก็ได้ ฉันเอาทีวีแมน ส่วนเธอเอาคาเมล่าแมน
กินเลย กินเลย
เดี๋ยวนะลูก หยุดก่อนหยุดก่อน
อะไรล่ะคะคุณแม่
นี่ลูกกำลังจะกินอะไรเนี่ย
ก็เค้กที่คุณน้าคนนั้นเอามาให้ไงคะ เขาแต่งตัวเป็น Camera man เอาเค้กมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่งตัวเหมือนตุ๊กตาพวกนี้เลย
ไม่ได้นะลูก ห้ามกินของจากคนแปลกหน้านะ ต่อให้เขาจะแต่งตัวเป็นตุ๊กตาที่หนูชอบ แต่หนูห้ามกินของแบบนี้ คนแปลกหน้ายังไงก็คือคนแปลกหน้านะลูก เขาอาจจะดูเหมือนหวังดี แต่เขาอาจจะแฝงสิ่งไม่ดีมาด้วยก็ได้ อย่ากินนะลูกนะ
ค่ะคุณแม่ พวกหนูจะไม่กินแล้วค่ะ ค่ะแม่ หนูไม่น่ารับของจากคนแปลกหน้าเลยค่ะ
อ่ะ ดีมากลูกดีมาก นั่นไง คนนั้นน่ะเหรอ ที่แม่เห็นอยู่ในข่าว เขาเอาเค้กให้เด็กกินแล้วเด็กเสียชีวิตน่ะ
เฮ้ย ใช่แล้วค่ะ
นี่ไม่กินเหรอเนี่ย
ฉันคือฮักกี้วักกี้ถึงดูดุร้ายแต่ฉันเป็นคนดี ฉันคือฮักกี้วักกี้เข้ามาใกล้ใกล้พิษภัยไม่มี ฉันคือฮักกี้วักกี้ถึงดูดุร้ายแต่ฉันเป็นคนดีฉันคือ